เราไม่ได้ตกเกณฑ์เราไม่ได้ทำงานแต่เรามีคนดูแลจากระบบ เพราะตอนนี้เหมือนกับว่าในเขตเทศบาลเราค่ะ มีคนตกเกณฑ์เยอะมาก
มนตรีนครพิษณุโลกค่ะ และท่านสิบเอกนครไทยยวนแหวค่ะปลัดเทศบาลนคร
โดยได้รับมอบจากนายบุญธรรม เวชยชัย รองนายกมีดังนี้ รางวัลท้องถิ่นดิจิทัลประเภทดี และลดอัตราการสูญเสียของน้ำประปา พร้อมทั้งออกแบบการรับเรื่องร้องเรียนการใช้น้ำประปา เพื่อแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วให้กับประชาชน เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน พร้อมทั้งพัฒนารูปแบบการให้บริการที่มีมาตรฐานสะดวกรวดเร็ว ประกอบด้วย พิษณุโลก จากสภาพทางกายภาพ ปรากฏว่าเมืองพิษณุโลกมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว มีประชากรอาศัยอย่างหนาแน่น จ่ายน้ำให้ประชาชน กำหนดแนวทางการบริหารจัดการเพื่อเป็นหน่วยงานสาธารณูปโภค ที่ให้บริการน้ำประปา พัฒนาหลักเกณฑ์และตรวจสอบคุณภาพน้ำให้ได้คุณภาพ ประชาชนจึงมั่นใจได้ว่าน้ำประปาจะสะอาดและปลอดภัย พิษณุโลก จากสภาพทางกายภาพ ปรากฏว่าเมืองพิษณุโลกมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว มีประชากรอาศัยอย่างหนาแน่น เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน พร้อมทั้งพัฒนารูปแบบการให้บริการที่มีมาตรฐานสะดวกรวดเร็ว ประกอบด้วย และลดอัตราการสูญเสียของน้ำประปา พร้อมทั้งออกแบบการรับเรื่องร้องเรียนการใช้น้ำประปา เพื่อแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วให้กับประชาชน มีดังนี้ รางวัลท้องถิ่นดิจิทัลประเภทดี โดยได้รับมอบจากนายบุญธรรม เวชยชัย รองนายก
การดำเนินการของการประปานครหลวงนะครับซึ่งมีประวัติยาวนานมาตั้งแต่แรกก่อตั้งเนี่ยร้อยกว่าปีซึ่งเมื่อก่อตั้งเป็นการประปานครหลวงแล้วเราก็ได้ดำเนินกิจการมาเนี่ยมากกว่าห้าสิบปี การ ดำเนินงานของเราเนี่ยก็คือการดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะครับโดยภารกิจหนึ่งของเราเนี่ยคือการนำเอาความรู้ความเชี่ยวชาญมากกว่าห้าสิบปีที่เรา ดำเนินธุรกิจประปาของเราเนี่ยนะครับโดย ขยายความเชี่ยวชาญของเราเนี่ยมาช่วยเหลือหน่วยงานภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์การส่วน ที่สังกัดองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็ ที่หน่วยงานราชการอื่นๆที่ต้องการความช่วยเหลือทางด้านประปานะครับบริหารจัดการด้านน้ำสูญเสียซึ่งในโอกาสอันใกล้นี้เราคงจะมีโอกาสได้ดำเนินงานร่วมกันนะครับก็มีตั้งแต่ลงนาม เอ็ม โอ ยู กับทางเทศบาลนครภูเก็ตนะครับก็ บริหารจัดการน้ำสูญเสียนะครับ เพื่อหาแนวทางความร่วมมือในการพัฒนากิจการประปาของเขาร่วมกันยาวนานนะครับและถึงถึงระยะเวลาที่ต้องการพัฒนาและปรับปรุงมหาราชที่ใหญ่ที่สุดของประเทศก็คืออยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา อันนี้ก็อยู่ระหว่างการ วางแผนที่จะดำเนินการพัฒนาตอนนี้ก็อยู่ระหว่างมีโครงการร่วมกัน ซึ่ง แล้วก็มีความต้องการที่จะใช้งานระบบบริหารจัดการระบบประปา ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการประสานงาน
ท่านผู้เข้าร่วมในพิธีลงนามในวันนี้นะครับ แล้วก็ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ แล้วก็เรียนท่านนายกเทศมนตรี ท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกนะครับ ท่านเปรมฤดี ชามพูนท ท่านผู้บริหารเทศบาลนครพิษณุโลก และในส่วนของการประปานครหลวงเอง ท่านก็ได้เห็นทางวิดีทัศน์ไปแล้วนะครับ คือในส่วนที่ ปัจจุบันภารกิจของเราเรารับผิดชอบอยู่ในส่วนเขตสามจังหวัด ก็คือกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการ พื้นที่ก็ประมาณสัก สามพันสองร้อย ตารางกิโลเมตรนะครับ แต่เรามีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด สามพันสองร้อย เนี่ย คือการให้บริการของเราเราต้องให้บริการเต็มพื้นที่ นะครับ ก็คือปัจจุบันเราคิดว่าเราให้พื้นที่ให้บริการเต็มพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน สามพันสองร้อย ตารางกิโลเมตร มีท่อประปาอยู่ด้วยกันที่จะต้องดูแลปรับปรุงเนี่ย ประมาณ สี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ สี่หมื่น กิโลเมตร ประมาณไหนประมาณกรุงเทพกรุงเทพถึง ถึงทางทางชายแดนใต้เนี่ยประมาณ สามถึงสี่ รอบนะครับ ถึงจะ นั่นคือเขตความรับผิดชอบในส่วนของท่อนะครับ ซึ่งส่วนต่างๆเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำลังการผลิตน้ำเอง ซึ่งเรามีกำลังการผลิตน้ำวันหนึ่งเนี่ยประมาณหกล้านห้าแสนนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามากที่สุดนะครับ มากที่สุดสำหรับในประเทศไทยและในส่วนของสามจังหวัด เพราะนั้นของบริบทในส่วนของการ ลงนามในวันนี้นะครับ ก็เพื่อที่อะไรเพื่อที่จะทำให้ ประชาชนผู้ใช้น้ำทุกท่านนะครับ ได้เข้าถึงน้ำประปาที่สะอาดมีคุณภาพ นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะให้บริการผู้ใช้น้ำทุกคนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ น้ำนะครับ น้ำน้ำจำเป็นสำหรับทุกคนนะครับ มีน้ำมีชีวิตนะครับ น้ำประปาเองทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพเองอะไรต่างๆเอง ปัจจุบันมันด้อยนะครับ มันด้อยคุณภาพลงกว่าจะเดิมนะครับ ทำอย่างไรที่จะให้น้ำ มีพอใช้แล้วก็มีคุณภาพที่ดีนะครับ ที่จะให้บริการแก่ภาคประชาชน การประปาหลวงมั่นใจว่าการประปาหลวงจะทำให้นะครับ เทศบาลเมืองเทศบาลเมืองนครพิษณุโลกนะครับ มีน้ำประปาใช้ที่มีคุณภาพและมีความสะอาดเพียงพอนะครับ คือ
เรียนท่านผู้ว่าการประปานครหลวง ท่านมานิต ปานเอมผู้ว่าการประปานครหลวง ท่านรองผู้ว่าการท่านผู้ช่วย ตลอดจนทีมงานของการประปานครหลวงทุกๆคน ท่านสมาชิกสภาเทศบาลนครพิษณุโลก ท่านประธานชุมชน ท่านพี่น้องสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามของเทศบาลนครพิษณุโลก ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติ ร่วมงานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ โครงการความร่วมมือวางแผนการปรับปรุงและพัฒนา ระบบประปาระหว่างเทศบาลนครพิษณุโลกกับการประปานครหลวง พิษณุโลก ซึ่งจะดำเนินการพัฒนาปรับปรุง เพิ่มประสิทธิภาพระบบการผลิตประปา ระบบจ่ายน้ำประปา และการบริหารจัดการน้ำสูญเสีย ให้มีประสิทธิภาพได้มาตรฐาน เนื่องจากระบบการประปาเดิม มีอายุการใช้งานนาน การผลิตน้ำประปาไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค เกิดน้ำสูญเสียในระบบท่อจ่ายน้ำเพิ่มสูงขึ้น ประกอบกับเมืองพิษณุโลก มีประชากรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จึงจำเป็นต้องพัฒนาสาธารณูปโภคด้านระบบประปา เพื่อรองรับกับการขยายตัวของเมือง เทศบาลนครพิษณุโลก ได้ตระหนักถึงความสำคัญ และความจำเป็นในการพัฒนาสาธารณูปโภคด้านระบบประปา เพื่อรองรับกับความต้องการใช้น้ำที่เพิ่มสูงขึ้น เพื่อเป็นการปรับปรุงบุคลากรของเทศบาลนครพิษณุโลก ให้มีความก้าวหน้าทันสมัย สอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบัน พร้อมทั้งสามารถนำความรู้ไปพัฒนาประยุกต์ ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อกิจการประปา ตลอดจนเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ให้บริการน้ำประปาของเทศบาลนครพิษณุโลกให้ดีขึ้น
นะคะมาทางด้านหน้าเวทีได้นะคะถ้าเห็นภาพไม่ชัดนะคะ และส่งจำหน่ายน้ำสะอาดให้กับประชาชนในเขตเทศบาลค่ะ นอกจากนี้ค่ะเราไม่ได้ส่งในแค่เขตเทศบาลนครพิษณุโลกอย่างเดียวนะคะพื้นที่ที่เราให้บริการยังมีโดยรอบอีกค่ะไม่ว่าจะเป็นเทศบาลตำบลหัวรอค่ะเทศบาลตำบลบ้านคลองนะคะเทศบาลเมืองอรัญญิกค่ะเทศบาลตำบลท่าทององค์การบริหารส่วนตำบลวัดจันทร์และองค์การบริหารส่วนตำบลบึงพระค่ะเราพร้อมรับกับผู้ใช้น้ำมากกว่า สามหมื่นสองพัน รายค่ะ ค่ะจะได้ร่วมมือกับทางการประปานครหลวงค่ะร่วมมือกันพัฒนาคุณภาพนะคะตลอดตลอดจนยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนด้วยค่ะ เรารับรองนะคะว่าประชาชนทุกท่านเนี่ยจะได้นะใช้น้ำประปาที่สะอาดปลอดภัยและเพียงพอต่อความต้องการแน่นอนค่ะ ค่ะในช่วงนี้แล้วก็สามารถเก็บภาพบรรยากาศนะคะเป็นความร่วมมือร่วมใจกันนะคะระหว่างสององค์กรค่ะ ค่ะ ค่ะ เราร่วมมือกันพัฒนานะคะเพื่อคุณภาพชีวิตของประชาชนด้วยค่ะเรารับรองค่ะว่าประชาชน อาทิเช่นรางวัลล่าสุดที่เราได้รับนครพิษณุโลกค่ะ ผลงานของกองประปา